สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับเซฟแมนและ
เซฟแมนนี่วันนี้เซฟแมนไม่มาแต่ว่าแมนนี่มาแทนนะคะ
เซฟแมนนี่ ค่ะวันนี้เราก็
วันนี้เรามีอะไรจ๊ะ
จะมา unbox ค่ะ product ใหม่ล่าสุดของเซฟนะคะ รุ่นนี้คือ
รุ่น RO Beyond
ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ
สวยเลยแล้วบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางเซฟเลยที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้
แต่ว่าอยากรู้แล้วว่าในกล่องเนี้ยกล่องใหญ่ๆอย่างเนี้ยข้างในเนี่ยมีอะไรแต่เราไม่รู้
ใช่
เดี๋ยวเรามา
เราไม่รู้
แกะกล่องดูกันดีกว่าค่ะ
มาดูกันเลย
จากในกล่องใหญ่ๆเมื่อกี้นะคะแล้วก็นี่เลยยกขึ้นมาหมดแล้วนะคะ
ถูกต้อง
เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะคะ
ใช่เห็นกล่องใหญ่ๆอุปกรณ์ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เราไปดูกันเลยตัวแรก
ถูกต้องนี่เลยเป็นเครื่องกรองน้ำรุ่น RO Beyond บอกเลยว่าเป็นรุ่นใหม่ดีไซน์สวยงามหรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียว
หมาเห่ามา จะวางมุมไหนของครัวก็สวยไปหมด
สวย สวยสวยจริงๆและที่สำคัญนะสามารถแขวนผนังก็ได้วางบนเคาน์เตอร์ซิงค์แบบนี้ก็ได้นะบอกเลยว่าวางตรงไหนก็สวยทุกที
สวยไปหมด ว้าว อ่ะ ลืมอีกที่หนึ่งวางใต้ซิงก์ก็ได้
่ แต่ใต้ซิงค์เนี่ยบอกเลยว่าคุณจะไม่ได้โชว์เครื่องกรองน้ำที่มีดีไซน์สวยงามขนาดนี้นะมีของใหม่เราก็ต้องโชว์ใช่ไหมของมันมีไว้โช่ว์และมีไว้ใช
ใช่ ใช ใช่แล้้วนะคะ อ่ะ เราไปดูกันบ้างว่ามีอุปกรณ์อะไร
ถูกต้องค่ะด้านแรกอันนี้เลยนะคะจะเป็นตัว Pre-filter นั่นเองที่เขาให้มาเพื่อนะครับเป็นขั้นตอนแรกในการกรองจะช่วยในการ ดักจับตะกอน
เดี๋ยวค่ะอันนี้ไม่ใช่แทงน้ำหรอ
ไม่ใช่แทงน้ำนะบอกเลยว่า
จริงเหรอ
ระบบเนี้ยไม่มีแทงน้ำอีกต่อไปจ้าเห็นแบบนี้คือเป็นตัว
ว้าว
Pre-filter นะที่ช่วยในการกรองขั้นตอนแรกพวกดักจับฝุ่นตะกอน
พวกตะกอนเล็กๆน้อย
ถูกต้องช่วยในการยืดอายุการใช้งานของสารกรองนั่นเองตัวนี้ผ่านไป
ๆ ว้าว ค่ะ
นี่เลยนี่เป็นตัวก๊อกน้ำสวยไหมคะบอกเลยว่าก๊อกน้ำเนี่ยเขาให้มาด้วยกันเป็น2ระบบนั่นเองเป็นระบบน้ำใช้และระบบน้ำดื่มตัวน้ำดื่มนะคะจะมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์ที่เป็นนี่เลยเป็นรูปน้ำเลยเขียนว่า RO
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย มีตัวไอคอนให้ดูด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วก็มีน้ำใช้ด้วยบอกเลยว่าคุ้มจริงๆถูกต้องแล้วก็นี่ค่ะเป็นอุปกรณ์สายยางนะที่ใช้สำหรับในการต่อสำหรับน้ำเข้าจะติดอยู่ทางด้านหลังนั่นเองแล้วก็จะเป็นตัวข้อต่อต่างๆเลยนะที่ให้มาและที่สำคัญบอกเลยว่ารุ่นนี้
แบบนี้เปิดง่ายมากไม่ผิดแน่นอน ค่ะ
มีนี่มาให้ด้วยนี่เป็นคู่มือบอกเลยว่ามีคู่มือก็ติดตั้งเองที่บ้านได
คู่มือ ว้าว
้ อุ๊ยทำไมมันเปิดง่ายจังเลยอ่ะ
อุ้ยนี่เขาใช้แบบแม่เหล็ก
อ๋อ
ดันแค่นิดเดียวก็ออกมาได้แล้ว
ง่ายจริงๆบอกเลยว่าแค่คลิกเดียวก็ออกแล้ว
ใช่นะคะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า อุ้ยสวยนะ ดูแบบเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยดีข้างในก็จะเป็นไส้กรองเนอะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นนะฮะระบบ RO ระบบ
ค่ะ
RO นะฮะเป็นระบบที่นะฮะมีการกรองเนี่ยมีความละเอียดถึง 0.0001 ไมครอนบอกเลยว่า
ว้าว
ได้น้ำที่สะอาดและที่สำคัญนะ บอกเลยว่าเครื่องนี้ให้น้ำเป็นด่างอ่อนๆด้วย
ดีต่อสุขภาพ
ถูกต้องมีทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียมด้วยบอกเลยว่าได้น้ำสะอาดและได้น้ำที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ดีมากๆแล้วแบบปกติอะเครื่องอะเวลาเปลี่ยนไส้กรองสารกรองอะไรเงี้ยลำบากแต่บอกเลย่ว่าเครื่องนี้ง่ายมาก
ใช ถูกต้องเพราะรุ่นนี้เรามีการพัฒนาและออกแบบใหม่ในการเปลี่ยนไส้กรองบอกเลยว่าคุณผู้หญิง
ๆก็เปลี่ยนได้
คุณผู้หญิงก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน
ตัวเล็กๆแบบ safety ก็เปลี่ยนได้
ถูกต้อง เหมือนกันค่ะเหมือนกันเลยตัวเล็กก็เปลี่ยนได้เหมือนกันทำยังไงนะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะแค่คลิกเดียวบอกเลยนะคะได้ง่ายง่ายมากนะคะ
เดี๋ยวเปิดดูดีกว่า
1 2 3
2 3เพียงแค่หมุนก็ออกแล้วหรอ
ใช่แค่หมุนออกมา
แล้วเวลาใส่ล่ะ
เป็นแบบ เกลียวนะคะง่ายๆตอนใส่ก็ให้ตรงล็อกนะคะแล้วก็หมุนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม ดีจริงๆแล้วก็ง่ายด้วยเนาะ
ใช่
เอ๊ะแล้วหลายคน
แค่นี้เอง
เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วทีเนี้ยมันจะมีแบบว่าน้ำรั่วซึมเหมือนแบบกันก่อนๆที่แบบมีสายยางด้านในใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเขาอยากรู้ว่าในส่วนของตัวน้ำมันจะมีแบบรั่วซึมบ้างไหม
อันนี้เครื่องนี้หมดปัญหาด้านนั้นเลยนะคะเพราะว่าเขาใช้สายต่อเนี่ยไร้รอยต่อไม่มีรอยต่อนะคะ
อือฮึ อ๋อที่เขาเรียกว่าเป็นระบบ seamless ใช่แบบระบบไร้รอยต่อ้ใช่ไหมอ๋อแบบนี้น้ำก็ไม่รั่วซึม
ใช่แล ว ไม่รั่วแน่นอน
อ่า ดีจังเลยเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่าในส่วนของตัวระบบ RO เนี่ยปกติแล้วน่ะมันจะเป็นถังเก็บน้ำเป็นแทงเก็บน้ำใช่ไหม
ใช่ไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อรุ่นเนี้ยเขาบอกเลยว่าเขามีการพัฒนาเหมือนกันรุ่นเนี้ยจะไม่ใช้ในส่วนตัวของแทงเก็บน้ำนะเพราะเป็นระบบ RO High Flow 400 GPD
ว้าว ไม่ต้องแบบถังใหญ่ๆ ว้าวอ่าฮะ
บอกเลยว่า กรองน้ำเนี่ยไม่ต้องมีถังเก็บน้ำและที่สำคัญกรองน้ำไวมากๆที่บอกมาแต่ข้างต้นว่าตัวนี้คือเป็นตัวในส่วนของ Pre-filter นะคะเป็นตัวที่จะช่วยในการ กรองขั้นตอนแรกเพื่อที่จะช่วยดักจับฝุ่นตะกอน
อืมแล้วมันต้องไปติดตรงไหนยังไงต้องติดข้างเครื่องหรือเปล่า
บอกเลยว่าอันนี้นะคะสามารถโชว์ไว้กับข้างเครื่องได้เลยหรือถ้าสมมติว่าท่านใด มองว่าเอ๊ะมันจะเกะกะไหมจริงๆสามารถเก็บไว้ได้ใต้ซิงค์เลยนะบอกเลยว่า
เกะกะไม่สวยอะไรอย่างนี้ อ๋อ
บอกเลยว่าจะสามารถตั้งคู่โชว์แบบนี้ก็ได้หรือจะเดี่ยวๆแบบเครื่องก็ได้
อ๋อติดแยกออกได้เลย
ใช่แล้วบอกเลยว่าไม่เกะกะแน่นอนถ้าติดคู่ก็สวยไปอีกแบบนะหรือว่าจะเป็นเครื่องเดี่ยวก็ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่ นะคะ เอาละค่ะแล้วเรามาสรุปกันดีกว่าว่า RO Beyond ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติเด่นอะไรกันบ้างจ้า
มี เด่นๆอะไรบ้างดีไซน์สวยงามบอกเลยว่าสามารถตั้งได้กับทุกครัวจริงๆนะเป็นระบบการกรอง 7 ขั้นตอนและที่สำคัญนะอันนี้เป็นระบบ RO High Flow 400 GPD ไม่เหมือนระบบ RO ทั่วไปที่ต้องมีถังพักน้ำใช่ไหมหรือเป็นแท้งเนาะแต่อันเนี้ยไม่ต้องเลยและที่สำคัญเป็นระบบ
ว้าว
seamless อีกด้วยไหลรอยต่อน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนเครื่อง
จริง
RO รุ่นนี้นะมีความละเอียดถึง
001
ไมคอนด้วยนะ บอกเลยว่าได้น้ำบริสุทธิ์แล้วและที่สำคัญนะ ช่วยนะคะปรับน้ำให้เป็นด่างอ่อนด้วยนะ มีทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม ช่วยปรับความสมดุลในร่างกายด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งสะอาดมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
โห ดีมากๆเลยและที่สำคัญนะคะรุ่นนี้นะคะจุดเด่นก็คือเป็นหน้าจอแสดงค่า TDS น้ำเข้าและน้ำออ่กบอกเลยว่าคุณจะรู้เลยว่าเวลาน้ำเข้านะจะมีค่า
ใช
TDS เท่าไหร่และน้ำออกมีค่า TDS เท่าไหร่ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนระหว่างเครื่อง Error เขาจะแจ้งเลยว่า ระบบเครื่องเนี่ยเป็นตัว Error เนี่ยมันเป็นระบบเป็นขั้นตอนไหน และที่สำคัญนะก็มีตัวแจ้งเตือนและไส้กรองหมดอายุ
ใช่แล้ว
ก็จะมีตัวเครื่องนะเป็นตัวแจ้งขึ้นมาเลยว่าไส้กรองท่านใกล้จะหมดอายุแล
อ่ะฮะ อ่าฮะโอ้เค
วเครื่องนี้นะคะสามารถกรองน้ำได้ถึง 20,000 ลิตรหรือ 2 ปี
และถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่
1210 หรือ
ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะ
แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยนะ
ว้าว
อย่าลืมโทรนะคะ 12
10 และติดตามได้นะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะมา unbox กันเครื่องไหนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย